ขี้ควายเด้อ คัน เมื่อคืนนี่ไปกินกาแฟเราก็ไปบัวอยู่หลังห้านแต่ว่าเป็นป่าดอกบ่มีหยังดอกพี่น้อง ธรรมชาติอยู่ โอ้ยบางคนดอก เป็นป่าแบบงูหกดอก เป็นป่ารกร้าง เป็นป่ารกร้าง มันอดไม่ไหวเต้ยลา จุดเกือบจบเพลงตามนิยตรงแล้วแหละแต่ว่าก็อยากขึ้นบีกมันมีเบรกสองเนาะขึ้นบีกพี่น้องมาขึ้นนี่กันเลย ไปว่าไปล่ำเรื่องล่ำรู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องอีหลี
ว่าไปที่เวทีมา
จักแม่น
ล่ำรู้เรื่อง ใช่ประวัติอร่อยมากครับ แต่ว่าหาซุปเหรียญน้ำกับเหรียญน้ำในเสียเลย
พี่กวยเลิศ
โอ้ยบ่อยฟังหมดสูแนวพะนะบ่อยฟังกันเราเมื่อคืนไปขี่ปลาใช่ไหมอยู่หลังเวที
มีหลักฐานบ่
ยังบ่อยฟังกับพี่น้อง
มีหลักฐานบ่
มีนาพูดให้ฟังหมดแหละ กินผสมกับกาแฟแล้วเลย ยามเช้า รอเรื่อง18บ่อยาก18พี่น้อง ตะเกียบ18มันเข้าผับบ่ได้ ตื่นเต้นมากอายุ20เข้าผับแบบชายประชาชนแบบภาคภูมิใจตะกี้ร้อยเขาเนี่ย แต่ก่อนเราจะลอยเข้าตลอด คิดถึงบอจังบอไหนจ๊ะถ้าบอบิ๊กนั่งอยู่นี่จ้า บอบิ๊กนั่งอยู่นี่จ้า บิ๊กกินขนมอะไร เป็น เลมอน อบแห้ง เลมอนอบแห้ง คืนนี้ลำปางใช่เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ลำปาง พรุ่งนี้ มือลำปางนะ ก็ไม่คิดว่า วงโตเกียวเนี่ยจะได้ขึ้นมาถึงขนาดนี้ถึงลำปางถึงอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเจเปิลด้วยผู้ใหญ่ใจดี วงโตเกียวนี่ลำพังความสามารถก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่เรามีผู้ใหญ่ใจดีเราโชคดีพี่น้อง เขาโชคดีมองนี่มองอะไรไม่ได้เคยไปก็ได้ไป คือต้องถือว่าเป็นผู้มีพระคุณสำหรับโตเกียวมิวสิกคือเจเปิล หรือ ลูกค้าต่างๆที่แบบเลือกเราไปอ่ะทั้งที่เขามีโอกาสเลือกวงอื่นก็ได้ แต่เขาเลือกเราเพราะเขาเอ็นดูเราในความเราใหม่ เราเป็นโตเกียวมิวสิกโดยเพื่อนฟินแลนด์เขาก็เอ็นดูเอาขึ้นมาแต่จริงๆอ่ะ ด้วยคุณภาพเราก็มีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดจะไปสู้กับอื่นเราก็ยังสู้ได้ด้วยแบบลำบากอยู่แต่วันนี้เราโชคดีที่เรามีคนสนับสนุน support หน้างานฟรีวันนี้หน้างานฟรีใช่หน้างานฟรี เหมือนงานวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าภาพทางวัดเนี่ยอะไรเงี้ย หนูเห็นพี่ได้มาพะเยาอำเภอปงด้วยใช่เมื่อรืนจบจากลำปางก่อนแล้วไปที่พะเยา อำเภอปงนี่เราก็ยังไม่เคยไป ลำพังโตเกียวมิวสิกเนี่ยกระแสมี โซเชียลมีแต่ถ้าเกิดขาดผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูมันก็ไปยากแต่ดีที่เรา connection เรามันดี connection เรามันเลิศ connection ห้องนี้มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นมีเงินมีตังค์มีทอง เพิ่นก็เอาไปนั่นไปนี่ไปนั่นไปนี่งานวันเกิดเหมือนงานเขาดาว31ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่สาระอะไรของงานหรอกคือวันนั้นเป็นงานของอำเภอเขาอยู่แล้ว แต่ผู้ใหญ่ใจดีเหมือนพี่เล็กเบโซเนี่ยเพิ่งก็ยัดงานลงก็ให้โตเกียวมิวสิกมีงานโดยปริยายไปเลยจากที่เบนบ้างไปนะแต่เพิ่นก็ยัดลงเพราะว่า มันก็ไม่รู้ว่ามันว่างเพิ่นเห็นว่างเพิ่นก็ยัดใส่เหมือน แม่ขอไข่พูดได้ไหมไม่ได้
อืม
ขอไข่ไหม
ไม่ใครอ่ะ
บอกได้บอก
ได้เปิดประกาศ Google
ได้เขาก็รู้แล้ว
เหมือนแม่ขวัญอะไรเงี้ยก็ยัดให้มันเต็มโตเกียวมิวสิก30วันนี่ว่าง 7วันนะเดือนนี้ว่าง5วันนะอย่างสิแม่ขวัญหรืออย่างนี้หรือแบบอย่างนี้เพิ่นก็จะยัดงานลงงานผับเนี่ยยัดลงเหมือนเดือนนี้ก็จะเป็นงานแม่ขวัญแม่อะไรอย่างงี้ FC น้องยูริก็ให้เครดิตเพื่อนไปใครให้ก็ให้เครดิตเขาไป เพราะว่าเขา เอาเราไป เนี่ยเขาไม่ได้หวังอะไรกับเราเลยนอกจากอยากให้โตเกียว <coughs> เต็มงานแล้วก็หลักๆเลยเขาอยากจะเห็นแบบ ลูกๆเขาด้วยศิลปินดวงน้อยๆของเขาที่เขาชอบใช่ไหม นั่นแหละก็เป็นหนึ่งปัจจัยองค์ประกอบมันเยอะ แต่ใดๆคือ เจ้าภาพคือโชมาเป็นแฟนคลับเพื่อนฟินแลนด์แล้วก็เอ็นดูโตเกียวมิวสิก แล้วก็ FC แล้วก็เจ้าภาพบางคนก็เป็นเหมือน FC น้องยูริอะไรเงี้ยก็จ้างไปลง เอาจ้างไปลงผับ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 สิแม่มันมีเงินเราเปิดเรื่องเพื่อนนะเนาะไม่เป็นไรไม่ต้องเข้ากระหังมาได้ เขาก็เอา โตเกียวไปลงผับนั่นผับนี่โดยที่เขาเอาเงินตัวเองเนี่ยควักล้วงเอาเงินตัวเองเนี่ยควักเอาเงินตัวเองเนี่ย จ่ายแล้วก็ไปเข้าผับอันนี้เขาไม่ได้อะไรเขาก็ทำเพราะว่าเขามีความสุข รับแดนชายอีกนะบอสรับครับแดนชายใครอยากสมัครเข้ามาเลย ค่าแรงขั้นต่ำ900 บาทมาเลย ในปีนี้นะปีหน้าลดก็ว่าอีกเรื่องนึงแต่ปีนี้ราคานี้ ค่าแรงขั้นต่ำ900 บาท เริ่มต้น900 บาทต่องานไม่ใช่ต่อวัน ราคานี้คือราคางาน900 บาทต่องาน เต้นไปเลยลังเครื่องมือนี่เต้นชั่วโมงเดียวนี่เต้นจากเพลงก็ได้900 บาท หรือยังเนี่ยพี่น้อง
รบกวนด้วยนะคะ
แท็กเราเนี่ย
ไว้
ระบุจากเข้าดอก เดี๋ยวอาจจะหมดจาก
ชวนโฟนมาไลฟ์ด้วยไหมล่ะ15นี้
กี่แสน กี่แสนกว่าอันดับแรก
ช็อกนะคะ เดี๋ยวอาจจะช็อกได้
ลมแรงมากหรอ ไม่ได้เสียบไหม ไม่ได้เสียบไหมพี่น้องลมมันเลยแห้ง ฟิลเตอร์อย่างพวกชนะกับเขาไม่ได้เลือก ไม่มาจากไม่มาจากขึ้นนะ ละอ่อนแท้ เลยพาไปย่างเลยพี่น้องย่างบนบรรยากาศ แต่ผมไม่อย่างไรบนหรอกเป็นจะพอ ข้างหลังไม่รู้แบบอะไร ไปเที่ยวที่ไหนจ้าไม่ได้มาเที่ยวเขามาทำงานชีวิตเราโชคดีนะเราเป็นศิลปินนักร้องเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเราไปทำงานที่ไหนหรือมันเหมือนเราเหมือนไปเที่ยว เฮาก็ยังเข้าไปเที่ยวนั่นพี่น้อง เข้าไปไซต์เฮาก็ยังไปเที่ยวนั่น เหมือนเราไปเที่ยวเพราะว่าเราได้ไปเจอคนต่างๆนี่คือ แต่ว่าใส่ขวาอยู่ที่ในสื่อเขาอยู่ว่าเปลี่ยนพี่น้องอยู่ไม่เปลี่ยนเพราะชีวิตนี้ตั้งแต่อายุ15ปีมาเดินทางตลอดเดินทางมาตั้งแต่จำความได้คือเดินทางตลอดเป็นคนมาเนี่ยคือเดินทางไปนั่นไปนี่บริยูก็หมอเทีย15ก็ได้พัดถิ่นพัดฐานไปอยู่เมืองนอก3ปีเดินทางตลอด ไปนั่นไปนี่ไปเห็นนั่นเห็นนี่เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น เมืองนอกเมืองนาเนี่ยเห็นหมดแล้ว หิมะนี่เห็นหมดแล้ว กลับมาดูเมืองไทยไปเมืองไทยเรายังไม่เห็นอะไรหลายๆอย่างอยู่ แม่ของน้องเฟิร์สเป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะสัน
อุ๊ยว่าแม่ปุ๋ย
เห็นไหมล่ะ <laughs> แม่เราต้องมาเจอกันสักครั้งอะล่ะแต่ว่าก็
เจอแม่ปุ๋ยก็ได้
เพื่อแบบคนอีสานมาเขาไปกับสีเบิงเขากับสีเคียพอเขาอยู่ดอกข่าวเขากับสีออกอยู่ดอก
บอกว่ามีข่าวตั้งแต่เด็กเหรอ
มี ฝากถึงแม่เลยนะ
แม่ปุ๋ยคนสกล
แม่ปุ๋ยคนสกล ยังไงก็มีโอกาสก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะฮะ
แม่ปุ๋ยก็พูดเก่งนะขายของเลิศ
เตี๋ย
เพิ่นมักไลฟ์สดนี่ล่ะ
มีโอกาสกันมาขายของที่ละแม่มาขายช่องแฟนฟินแลนด์ขายดีขึ้นอย่างหนีเร็วๆ <laughs> แนะนำวัดท่าซุงค่ะ
อ๋อใช่
ยุใส่วัดท่าซุง
มันจะเป็นแก้วใช่ไหมเป็นใสๆเหมือนคริสตัลเป็น
ใช่ เป็น
ยุใส่
เป็นท่องเที่ยวอยู่นี่แหละอุทัย